ผมพร้อมแล้ว ที่จะแต่งงานกับลูกคุณที่นี่เดี๋ยวนี้เลย
นี่เธอราชรถมาเกยชัดๆเขาจะทำให้ดีชามีชีวิตที่ดีบุญของเธอที่มีลูกเขยดีขอพระเจ้าคุ้มครองขอให้คุณมีความสุขนะ
อืม
เอานี่เดี๋ยวป้าขอไปบอกดิชาก่อนนะ
อ๋อไม่ต้องหรอกครับผมขอเป็นคนไปบอกข่าวดีนี้กับเธอด้วยตัวเองได้ไหมครับเดี๋ยวผมไปบอกเธอเองนะไม่ต้องลำบากหรอก
อ๋ออ๋อได้ได้สิจ๊ะเดินตรงไปเดี๋ยวก็ถึงแล้วคุยกันนานๆเลยก็ได้นะเราจะจัดพิธีรอเอาไปเถอะเรามีหลายอย่างที่ต้องทำอีกเยอะ
ขอตัวนะครับคุณและคุณนายชอน บาลีสอดูแจกของหวานทุกคนด้วยนะ
อ๋อ
เร็วสิบาลีมาช่วยกันหน่อยเร็ว นี่ครับของหวานมงคล
นี่ครับ
วันนี้คุณ
อร่อยมากเลย
happy มากๆเลย
ลองกินดูครับ
เดี๋ยวนะโมนี ใครเข้าฝันให้ใส่ชุดนี้ยะฉันบอกหรือยังว่าอย่าใส่สารีคิดว่าตัวเองเป็นนางแบบหรือยังไงกันเนี่ยฮะ
ก็เธอไม่ได้บอกนะสิเป็นอัลไซเมอร์หรือไงกันนะ
แล้วแกนุ่งสารีนี่ทำไมกันนะ
ก็คุณย่าให้พี่มิตาลิเอามาให้ฉันพี่มิตาลิก็เลยช่วยใส่ให้ฉันนะสิ ทำไมเหรออิจฉาหรือไง อยากใส่บ้างละสิท่าฮะ
หยุดไร้สาระเดี๋ยวนี้เลยนะอย่าเข้าใกล้อาบีของฉันโอ้
นั่นใครอ่ะ แก แกเข้ามาทำอะไรในนี้ แกกล้าดียังไงเข้ามาในห้องของฉันน่ะ
<laughs> ไม่ใช่แค่ห้องเธอ ฉันกำลังเข้าไปในชีวิตเธอด้วยแน่จริงก็หยุดฉันสิ
นี่แก ที่นี่บ้านฉันไปกลางที่อื่นเลยไป ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้
ถ้าจะไปปิดประตูแล้วก็ ฉันปิดให้ก็ได้
ถ้าพ่อฉันรู้เรื่องนี้แล้วก็
พ่อเธอให้ฉันเข้ามาเองไม่ต้องเอาเขามาขู่หรอกนะป้าเธอก็เหมือนกัน
พ่อให้เข้ามางั้นเหรอ
ใช่ เขาอวยพรฉันด้วย
แกโกหกฉัน
ฉันจะไม่อ้อมค้อมแล้วนะฉันมาบอกข่าวดี ตอนบอกพวกเขา พวกเขานี่น้ำตาไหลเลยคิดว่าชีวิตเนี่ยถูกทำลายไปแล้ว ฉันบอกพวกเขาว่า จะจัดการกับปัญหาของพวกเขาเอง
แกว่าไงนะ
ฉันบอกพ่อเธอว่าจะแต่งงานกับเธอฉันจะแต่งงานกับเธอ จะจัดงานแต่งงานที่นี่เดี๋ยวนี้เลย
แก
ใช่ เวลาฉันอยากได้อะไร แล้วฉันไม่ได้เนี่ย มันยิ่งทำให้ฉันอยากได้มันมากยิ่งขึ้นไงล่ะ
ไม่ เป็นไปไม่ได้หรอก พ่อฉันไม่มีวันทำแบบนั้น
สิ่งที่กำลังจะเกิดก็คือ เราจะมีความสุขกันทั้งคู่ พวกเขาเนี่ยแทบจะก้มกราบขอบคุณ ที่ฉันเสนอตัวอยู่กับเธอไปตลอดชีวิต ถ้าเธอปฏิเสธแล้วก็พ่อเธอต้องหัวใจวายตายแน่ อยากรู้ว่าจริงไหมก็ลองทำดูสิ ทั้งๆที่รู้ว่าสุรัตน์สิงห์ชอตาลาเป็นพี่ฉันเธอก็ยังบังอาจตบหน้าฉันในที่สาธารณะ คอยดูก็แล้วกันฉันจะทำให้เธอทรมานไปตลอดชีวิตที่เหลือของเธอเลย เธอจะได้รู้รสชาติของความเจ็บปวด ผู้ชาย ไม่ใช่ที่ไว้ระบายอารมณ์ ไม่ต้องกลัว ยังไม่ถึงเวลา แต่อีกไม่นานหรอก ฉันจะเอาคืนอย่างสาสมเลย อืม จะได้จำใส่กะโหลกไงว่าเธอไม่มีสิทธิ์ตบหน้าใครตามอำเภอใจอีก เตรียมตัวซะ เตรียมเข้าพิธีได้แล้ว <laughs>
รู้บ้างไหมว่ามันเจ็บมากแค่ไหน จะได้จำใส่กะโหลกไงว่าเธอน่ะไม่มีสิทธิ์ที่จะชี้หน้าใครตามอำเภอใจแบบนี้อีกและอย่าพยายามเข้าสิงคนที่ไม่ใช่ของเธอเพราะใจเขาเป็นของปรากี
พอเลยทั้งคู่ปล่อยมือซะปล่อยสิ กล้าดียังไงมาแตะต้องตัวฉันก็บอกให้พอยังไงเล่า อย่าขัดกันเองสิ เรามีแผนการที่ต้องทำร่วมกันอยู่นะ คืนกัดกันต่อแผนเราต้องล่มแน่เลยดังนั้นห้ามกัดกันเองโฟกัสในสิ่งที่เธอต้องทำนะมุนนี่ทำให้ทุกคนเกลียดเธอ ทำให้ทุกคนเกลียดเธอตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ฉันขัดเธอได้ด้วยไงกันบอกแผนมาเลยสิ
สิ่งที่เธอต้องทำ ก็คือทำพิธีสันติบูชาให้ราบคาบ
นี่เธอจะใช้ระเบิดเลยเหรอ ฉันคงจะต้องขัดเธอแล้วล่ะตอนนี้ฟังดูมันอันตรายไปหน่อยนะ เกิดฉันวิ่งหนีไม่พ้นรัศมีล่ะฉันไม่อยากมีส่วนเรื่องในเรื่องนี้
นี่มุนนีฟังจะให้ดีนะฉันไม่ได้หมายความว่าต้องใช้ระเบิดถล่มสักหน่อยฉันหมายความว่าทำยังไงก็ได้ขอแค่ให้พิธีวันนี้ล่มก็พอ เธอทำได้ไหมล่ะ ก็บอกไปเลยว่ามันต้องทำอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คืออะไรศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในพิธีแบบฮินดูล่ะ
น้ำมนต์ไง
ไม่ ก็บอกไปเลยสิ อัคนี กองไฟนะ เชื่อกันว่างานแต่งจะสมบูรณ์เมื่อเจ้าสาวและเจ้าบ่าวบูชาอัคนีในฐานะพยานพระเจ้าพอพระทัยอัคนีพระเจ้าพอพระทัยเมื่อไฟศักดิ์สิทธิ์ถูกจุดขึ้นเสมอแล้วดังนั้นอัคนีหรือว่ากองไฟจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ที่เธอน่ะต้องทำอย่างแรกเลยสิ่งนั้นน่ะ ก็คือเมื่อ พราหมณ์เริ่มพิธีเธอจะต้องทำให้ไฟดับ และฉันไม่ได้หมายถึงเปิดปิดสวิตช์ไฟหรอกนะฉันหมายถึงกองไฟนะอย่าให้มันจุดติดได้อีก ให้ทุกคนโดยเฉพาะคุณย่า ช็อกจนพูดไม่ออกถ้าคุณย่าโมโหอาบีน่ะก็จะโมโหไปด้วยและเมื่อพี่อารมณ์เสียทุกคนก็จะโทษเธอโดยอัตโนมัติเลยล่ะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลนี่ไม่ต้องคิดมากฉันบอกให้ทำยังไงก็ทำสิถ้าไม่อย่างนั้นล่ะก็เธอรู้ใช่ไหม ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป
ดูสวยไม่สาง สมกับเป็นสะใภ้ของฉัน
อาบีจะเป็นไงมั่งนะ คงกังวลเรื่องเราอยู่แน่เลย กำหนดการเราในวันนี้ คือได้กลับไปเข้าพิธี แต่เรากลับต้องมาอยู่ที่นี่ นั่นใครนะ นั่นใคร ถามว่าใคร ฉันถามว่านั่นใคร
นี่ฉันเอง
มาทำอะไรที่นี่อ่ะ
ก็มาช่วยคุณไงล่ะ
ผมกำลังคิดถึงคุณอยู่พอดีเลยแล้วคุณก็มาจริงๆด้วย
ฉันก็คิดถึงคุณอยู่เหมือนกันนะ นี่คุณ ไม่น่ามาช่วยฉันเลยนะ่ะแทนที่จะได้กลับบ้านแต่ก็ต้องมาติดอยู่ที่นี่เพื่อนคุณคงเป็นห่วงคุณแน่ แค่กล่าวขอบคุณฉันก็พอแล้วไม่ต้องทดแทนบุญคุณอะไรอีก
มันไม่ใช่เพราะความรู้สึกผิดนะ ไม่ใช่การทดแทนบุญคุณด้วย คุณคิดว่าผมเป็นคนยังไงในทางกลับกัน ถ้าเป็นคนเห็นใครเดือดร้อน ก็ต้องยื่นมือเข้ามาช่วยก่อนใช่ไหมล่ะไม่ต้องห่วงปัญหาชีวิตของผมหรอกนะคุณเถอะ คุณเป็นห่วงแค่ตัวเองก่อนดีกว่านะ
ทุกอย่างน่ะมันถูกลิขิตเอาไว้แล้ว ไม่มีใครทำอะไรมันได้
นิชาอย่าพูดเหมือนสอนนักเรียนสิพูดมาว่าพวกมันทำอะไรครอบครัวคุณบ้าง
เพื่อจะอยู่ในหมู่บ้านต่อไปได้ มีบทเรียนราคาแพงที่ฉันต้องจ่าย ถ้าฉันต้องรักษาภาพพจน์ของพ่อฉันก็จะยอม เป็นครอบครัวเดียวกับซันกัมซิงชอตาลา ด้วยการต้องแต่งงานกับเขา ซันกัมซิงแก้แค้นฉันด้วยวิธีนี้ พวกมันถ่ายรูปเราแทนแล้วแกล้งทำเป็นคนดีเพื่อแก้แค้นพวกเรายังไงล่ะ
หมายความว่าไงแต่งงานก็จบเหรอปฏิเสธไปสิไม่มีใครบังคับคุณได้นี่
ฉันทำแบบนั้นไม่ได้หรอก
ทำไมไม่ทำล่ะ บอกพ่อคุณสิว่าคุณไม่อยากแต่งงานกับมัน นั่นมาทั้งชีวิตของคุณเลยนะ
ชีวิตฉันถูกบงการตลอด แม้แต่ตอนนี้ก็ช่วยพ่อตัวเองไม่ได้ พ่อฉันเป็นคนอนุญาตเองล่ะ ยังไงฉันก็ต้องแต่งงานกับซันกรามซิง
แต่นี่มันไม่ถูกนะ มันฉวยโอกาสกดดันคุณและครอบครัวคุณ ดิชา คุณเป็นตัวของตัวเอง คุณยืนหยัดเพื่อตัวเองคุณยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง แต่ว่าแต่งไม่แต่งคุณเท่านั้นที่เป็นคนตัดสินใจนะ คุณสู้เพื่อคนอื่นได้ ทำไมถึงสู้เพื่อตัวเองไม่ได้ล่ะ ผมจะไปพูดกับพ่อคุณให้เองนะ ผมจะไปเดี๋ยวนี้แหละ
ไม่มีประโยชน์หรอก พ่อทำแบบนี้ก็เพื่อช่วยเหลือฉัน เพราะรู้ว่าหลังจากนี้ ไม่มีใครเขาอยากแต่งงานกับฉันหรอกไม่มีทางเลย นี่น่ะเป็นทางเดียวที่จะกอบกู้ชื่อเสียงวงตระกูลเอาไว้ได้น่ะ เพื่อรักษาหน้าของพ่อแล้ว ฉันยอมแต่งงานกับเขา สันกรัมซิงและสมุนน่ะ เป็นพวกอันธพาล แต่พี่ชายเขาน่ะไม่ใช่ ไม่มีใครช่วยเหลือเราได้
คุณต้องเจอปัญหามากมายเพราะว่าผมนะ ทุกอย่างเกิดเพราะคุณช่วยคนที่คุณไม่รู้จัก
ใช่ค่ะคุณปูรับ คุณอย่าโทษตัวเองแบบนี้ ฟังนะคะ ทางออกเดียวของเราก็คือ ฉันต้องยอมแต่งงานกับมันนะคะ อย่ารู้สึกผิดบาปไปเลยนะคะ
ดิชาคุณก็รู้ว่ากำลังเจอกับอะไรอยู่ คุณรู้ว่าเป็นการแก้แค้นแต่กับเขาคุณจะตายทั้งเป็นนะ สันกรัมซิงบีบคุณให้ฆ่าตัวตายได้ทุกเมื่อทันทีที่คุณแต่งงานเข้าบ้านเขาเขาจะมีสิทธิ์ทำอะไรกับคุณก็ได้ทั้งนั้นนี่ฟังนะดิชาแค่คุณสู้เขาไม่ได้ ก็ไม่ได้แปลว่า คุณต้องยอมไปเป็นทาสเขานี่ ถ้างั้นคุณก็หนีไปมุมไบ ไปเบงกาลอเชนเนลหรือว่าที่ไหนก็ได้นี่ ผมจะส่งคุณไปที่ที่คุณต้องการได้เลยออฟฟิศเรามีหลายสาขาคุณเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยงานใหม่ตามหัวเมืองหลักได้เลยนะ นี่ดิชาสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณก่อนหน้านี้อาจจะเป็นชะตาลิขิต แต่สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้มันไม่ใช่นะมันคือทางเลือก ผลของการตัดสินใจด้วยตัวคุณเอง เราเลือกทางเดินชีวิตเองได้ผมเคยพลาดเพราะสายเกินไป ผมเสียคนรักไปต่อหน้าต่อตา ผมไม่อาจ ผมไม่อาจลืมเรื่องคืนนั้นได้เลย ผมช่วยเธอไม่ทัน แล้วต่อมาไม่ว่ากับใคร ผมจะไม่ปล่อยให้มันเป็นในทางที่ไม่ถูกต้องเหมาะสม ผมเห็นคุณตกอยู่ในอันตราย และผมสามารถช่วยคุณทั้งชีวิตได้ เรื่องอะไรผมจะไม่ช่วยคุณล่ะ ดิชา ผมช่วยบุญบุญของผมไม่ได้ แต่ผมช่วยคุณได้อย่างแน่นอน
อย่าเลยค่ะปูรับ คุณอย่าเอาตัวเองมารับผิดแทน ฉันตั้งหากที่ต้องรับผิดชอบในเรื่องที่เกิดขึ้น อะไรก็ตามที่มันเกิด ทั้งหมดคือชีวิตที่ฉันเลือก ทำไมคุณถึงพยายามเข้าไปแทรกแซงล่ะ ฉันไม่มีทางเลือกแล้วนะ แต่ว่าคุณน่ะยังมี หนีไปเถอะค่ะ คุณอย่าเอาชีวิตตัวเองมาขังไว้ที่นี่
ไม่ดิชา โชคชะตานำพาเรามาเจอกันแล้ว ผมจะไม่ไปไหน ถ้าจะหนีก็ต้องหนีไปด้วยกัน ผมไม่สนว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับผมตราบใดที่คุณปลอดภัยผมจะไม่ทิ้งคุณ เราไปไหนไปกันเราจะหนีไป เราจะไปจากที่นี่ด้วยกันนะดิชา
อาบีกับปราเกียน่ะอยู่ที่นี่แล้ว ดังนั้นเราเริ่มพิธีกันดีกว่า
ท่าทางรีบร้อนชอบกลอยากให้ฉันไปส่งไหม หน้าไม่อายกันทั้งคู่ ทุกคนเห็นรูปพวกนั้นทุกคนตัดสินไปแล้ว ยังแอบมาพลอดรักกันอีกเหรอ ดูท่าไฟรักจะร้อนแรงจนเผาตัวเอง จับได้คาหนังคาเขานี่ ปล่อยมือเธอซะ เฮ้ย ก็บอกให้ปล่อยไง เธอเป็นคู่หมั้นฉัน ฉันบอกให้ปล่อย เฮ้ย
นี่ทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยนี่เอาตัวมันไปเอาไป เฮ้ย นี่ปล่อยฉันปล่อยฉัน
ไป ไป
เฮ้ย
นี่ปล่อยเขาเดี๋ยวนี้เลยนะเขาไม่รู้อะไรด้วยเลย
เธอเธอน่ะเงียบไปเลย ถ้าส่งเสียงอีกฉันฆ่ามันแน่นอนสังกลับปล่อยเธอนะ ถ้าแตะต้องเธอฉันฆ่าแกแน่ ฉันรู้แกทำไปทำไม แล้วไม่ว่าแกจะพยายามแค่ไหน ฉันก็ไม่มีวันยอมให้แกได้แต่งงานกับดีชาแน่นอน เฮ้ย แกนี่มันเหลือเชื่อจริงๆชีวิตตัวเองตกอยู่ในอันตรายยังกล้ามาขู่ฉันอีก ใครจะช่วยแกได้ ดีชานี่เหรอ อ๋อใช่แล้วแกมีเพื่อนนี่คนที่เป็นร็อกสตาร์น่ะชื่ออะไรนะบาลี
อาบิเช็คเมระครับ
อ๋อใช่อาบีเช็คเมระเป็นร็อกสตาร์แล้วไง ช่วยอะไรแกไม่ได้หรอกฮะ นี่ฟังนะ ที่นี่ซันกรามซิงใหญ่ที่สุด ทุกอย่างในหมู่บ้านฉันคุม ฉันต้องได้ค่าคุ้มครอง
นี่ ปล่อยเขาเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ย
ปล่อยเขา
นี่จะห่วงมันทำไมไม่ใช่หนังบอลลีวูดนะ เรื่องเธอไม่มีวันจบสวย happy ending มันไม่มีจริงอยู่แล้ว อย่าอวดเก่งกับฉันอีก เฮ้ย มัดมันซะ จะได้ไม่มีใครแก้มัดให้จนกว่าพิธีแต่งงานจะจบ ไปไปเร็ว นี่ดิชา
มาสิเฮ้
นี่ปล่อยฉันนะ
ปากนะหุบปาก
ดิชา ดิชา
เฮ้ย จับมันมัดไว้เลยอืม
นี่ ดิชาจ๊ะฉันดีกับเธอขนาดนี้ยังไปช่วยมันอีกเหรอ มันมีดีอะไรถึงเธอไม่ช่วยมันก็ขัดขืนฉันก็เลยต้องลงโทษโทษฐานที่ไม่ยอมให้ความร่วมมือ แต่ว่าเธอกลับแก้มัดมันเธอพลาดแล้ว
ปล่อยเขาไป ปล่อยเขาไปเถอะนะ ฉันทำร้ายคนของคุณไม่ใช่เหรอ เขาไม่ได้ทำอะไรเลย ทั้งหมดเป็นเพราะฉันคนเดียวที่เข้าไปขัดขวางการทำงานของคุณน่ะ ทำไมต้องเอาเขาเข้ามาเกี่ยวด้วย
ทุกอย่างไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเธอมันคือความต้องการของฉันเธอผิดที่ไปช่วยมันและมันผิดที่ช่วยเธอแถมยังพาเธอหนีไปอีกฉันไม่ปล่อยเอาไว้แน่นอน แล้วเธอไม่ใช่สาวชาวบ้านธรรมดาอีกต่อไปแล้วนะเธอคือคู่หมั้นของสันกรัมสิงห์ชอตาลาแล้วถ้าคิดจะหนีก็คิดให้ดีก่อนก็แล้วกัน จะยอมมีมลทินไปทั้งชีวิตหรือว่าแต่งงานกับฉัน คิดดูให้ดีเลือกเอาแล้วกัน ว่าเธออยากได้แบบไหน
สันกรามสิง อยากแต่งงานกับฉันใช่หรือเปล่า
ที่เพิ่งจะเข้าใจเหรอ
ก็ได้ ฉันจะไม่ไปไหนทั้งนั้น ฉันจะไม่วิ่งหนี ฉันจะทำในสิ่งที่คุณต้องการ ฉันจะยอมแต่งงาน แต่ได้โปรดปล่อยเขาไปเถอะเขาไม่ได้รู้เรื่องเลยถ้าอยากลงโทษฉันด้วยการแต่งงานฉันก็ยอมแล้วนี่ไง แต่ว่าปล่อยเขาไปเถอะนะ
ฉันไม่เข้าใจเลย ก่อนหน้านี้ยังปฏิเสธจะแต่งงานกับฉันอยู่เลยนี่แล้วพอชีวิตมันตกอยู่ในอันตราย เธอกลับตกลงเหรอ อยากรู้จังเลยพวกเธอเนี่ยมีเรื่องเชิงชู้สาวร่วมกันใช่ไหมถึงได้เป็นแบบนี้รูปคงเล่าไม่หมดละสิ เมื่อคืนเนี่ยคงเลยเถิดกันแล้วสิท่าหวังว่าจะไม่นะ เพราะว่าฉันเนี่ย ขี้เกียจแก้ตัวให้เธอเมื่อต้องแต่งงานและพาออกงานสังคม เฮ้ย
เขาน่ะนิสัยไม่เหมือนแก เขาน่ะให้เกียรติผู้หญิง เขาช่วยชีวิตฉันเพราะว่าฉันช่วยเขาดังนั้นฉันน่ะจึงอยากที่จะช่วยชีวิตเขาเพื่อเป็นการตอบแทนก็เท่านั้นเอง
จิตใจดีงามจริงๆอยากรู้จัง จะทนได้นานแค่ไหน เอ๊ะ อย่าขัดขืนซะให้ยากเลย เธอต้องทรมานไปทั้งชีวิตหลังการแต่งงานของเราเสร็จสิ้นเพราะว่าฉันไม่ได้รักเธอ เราแค่แต่งงานกัน
ตกลงปล่อยเขาไปได้หรือเปล่า
ฉัน สังกรามสิงห์ชอตาลา ไม่เพียงแต่มุ่งมั่นจะแก้แค้นแต่ยังเป็นคนรักษาคำพูดด้วย ก็ได้ ฉันจะปล่อยมันแต่ต้องหลังเสร็จพิธีนะ ระหว่างนี้มันยังเป็นความรับผิดชอบของฉันอยู่ฉันจะเติมเต็มคำสัญญา เมื่อเธอเติมเต็มคำปฏิญาณ ในพิธีแต่งงานของเราเข้าใจไหมดีชาหืม